สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัดเนื้อหาแนวข้อสอบนะครับ อาชีวศึกษาหรือว่าสวทก็ได้นะครับ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ค่านิยม นะครับ โดยผมเองครับ อินทนินดาวดวงน้อยนะครับ ก็จะเป็น คุณธรรมต่างๆนะครับ คุณธรรมที่ ครองคนครองตนครองงาน คุณธรรมที่เกี่ยวกับงานวิจัย คุณธรรมที่เกี่ยวกับ ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ รวมอยู่ในนี้เลยนะครับ สรุปย่อมาแล้วนะครับ คุณธรรมตามรูปศัพท์นะครับ หมายถึงสภาพของคุณงามความดี ความดีงามนะครับ จริยธรรม จริยจริยะคือ กิริยาความประพฤติการปฏิบัติ จริยธรรมจึงหมายถึง แนวทางการประพฤติ แนวปฏิบัติสำหรับมนุษย์ นะครับ แนวปฏิบัติสำหรับมนุษย์นะครับ คุณธรรม จริยธรรมนะครับ ทีนี้คุณธรรมนะครับ คุณธรรมสามประการก็คือคุณธรรมที่มีสามข้อ นะครับ มีอะไรบ้าง ไตรสิกขาประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา นะครับ ไตรลักษณ์ประกอบไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา รัตนัยนะครับ ประกอบไปด้วยทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส ไตรสิกขานี่ออกข้อสอบนะครับ ข้อใดไม่ใช่ไตรสิกขานี่ศีลสมาธิปัญญา ข้อใดไม่ใช่คือจะมี หลอกมานะครับ ตัวนี้นะครับ สุจริตสามอย่าง กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต บุญ กิริยาวัตถุสามประกอบไปด้วย ทานไมย ศีลไมย แล้วก็ ภาวนาไมยนะครับ อกุลละมูลสามประกอบไปด้วย โลภะ โทสะ โมหะ นะครับ อันนี้คือคุณธรรมสามประการนะครับ นี้เราที่ว่าเน้นเน้นก็คือคุณธรรมสี่ประการนะครับ คุณธรรมสี่ประการนี้ก็จะออกข้อสอบบ่อยมากนะครับ ข้อใดคือการครองตนครองคนครองงาน อันนี้ต้อง รู้อยู่แล้วนะครับว่า มีอะไรบ้าง นะครับ ครองตนคือ คฤหัสถธรรมสี่ครองคนคือสังหวัตถุสี่ ครองงานคืออิทธิบาทสี่นะครับ แล้วสี่ อะไรมีอะไรบ้าง เราดูทีทีละตัวอย่างนะครับ คฤหัสถธรรมสี่หมายถึงธรรมสำหรับการครองเรือนหลักการครองชีวิต นะครับครองตนของตนเองนะครับ คฤหัสถธรรมสี่สัจจะทมะขันติ จาคะ นะครับ ต้องท่องให้ได้หนึ่งสัจจะสองทมะสามขันติสี่จาคะนะครับ สัจจะความจริงทมะฝึกตน ขันติอดทน จาคะเสียสละ นะครับ ข้อใดไม่ใช่ คฤหัสถธรรมสี่ตัวนี้นะครับ ต้องท่องให้ได้ สัจจะคือความจริงคือความ ซื่อสัตย์ต่อ ต่อกันนะธรรมะฝึกตนคือรู้จักควบคุมจิตใจ สามขันติอดทนคือมีใจเข้มแข็งหนักแน่นสี่จาคะเสียสละคือมีน้ำใจสามารถเสียสละความสุขสำราญความภูมิใจส่วนตนนะครับ นี่คือครองตนฆราวาสธรรมสี่ ครองคนนะครับก็คือมีของลูกน้องนะ ของลูกน้องของคนคือสังหวัตถุสี่ เป็นธรรมยึดเหนี่ยวน้ำใจคนนะครับ สำหรับบริหารงานนะครับตัวนี้ หนึ่งทานสองปิยวาจาสามอัตถจริยาสี่สมานตา นะครับ สังหวัตถุสี่นะครับครองคนนะครับครองคนก็คือการบริหารงานนะครับของคนหนึ่งทานหมายถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สองปิยวาจาคือวาจาที่เป็นที่รัก สามอัตถจริยาคือการประพฤติตนประพฤติเป็นประโยชน์นะครับ สี่ สมานตาคือมีความมีตนเสมอนะครับคือทำตนเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ก็คือสังหวัตถุสี่คือเป็นธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจคนของคนนะครับ หนึ่งทานสองปิยวาจาสามอัตถจริยาสี่สมานตานะครับอันนี้ก็ต้องห้อยได้นะครับ ครองงาน นะครับต่อไปครองงาน ครองงานคือ อิทธิบาทสี่นะครับออกข้อสอบทุกปีนะครับอิทธิบาทสี่ หลักธรรมแห่งความสำเร็จนะครับครองงานหลักธรรมแห่งความสำเร็จ หนึ่งฉันทะสองวิริยะสามจิตตะสี่วิมังสา อิทธิบาทสี่ธรรมแห่งความสำเร็จนะครับของงานของตนของคนของงาน หนึ่งฉันทะมีใจรัก คือพอใจที่ทำสิ่งนั้นและทำด้วยใจรัก ทำให้เป็นผลสำเร็จอย่างดีสองวิริยะคือความเพียร ภาคเพียรทำนะครับขยันหมั่นเพียรสามจิตตะเอาจิตใจใส่ เอา จิตใจใฝ่ฝักใฝ่นะครับคือตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ สี่วิมังสาคือใช้ปัญญาสอบสวน คือหมั่นใช้ปัญญาพิจารณานะครับ อิทธิบาทสี่นะครับฉันทะวิริยะจิตตะ วิมังสาอ่ะก็คือ ตัวนี้นะครับ สามตัวนี้ต้องจำให้ได้ครองตนครองคนครองงานครองตนคือฆราวาสธรรมสี่ สัจจะธรรมะขันติจาคะ ครองคนคือ สังสังคหวัตถุสี่ เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับทานปิยวาจาอัตถจริยาและสมานตา ครองงาน อิทธิบาทสี่หลักธรรมแห่งความสำเร็จ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา นะครับ ตัวนี้ สามตัวนี้นะครับ อ่า ต่อไป พรหมวิหารสี่ก็สำคัญออกประจำเหมือนกันนะครับ เป็นธรรมประจำใจของผู้ประเสริฐหรือผู้มีจิตใจยิ่งกว้างขวางดุจพรหมนะครับ พรหมวิหารสี่ ก็คือบริหารจัดการชั้นเรียน อ่า ถ้าเกี่ยวกับครูนะครับ การบริหารจัดการชั้นเรียนก็คือพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ออกข้อสอบครั้งหนึ่งนะครับ มุทิตาคืออะไร ความเบิกบานก็คือจำได้ว่าออกตอนนั้นออกข้อสอบเรื่อง การแสดงความยินดีกับผู้อื่น ถ้าครูเกษียณแล้วเราไปแสดงความยินดีเรามีอะไรในพรหมวิหารสี่นะครับ ก็คือตอบมุทิตา ข้อนี้ออกข้อสอบครั้งที่แล้ว หนึ่งเมตตาคือความรัก กรุณาคือความสงสาร มุทิตาคือความเบิกบาน พอยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี อุเบกขาคือความมีใจเป็นกลาง มองความจริงนะครับ พรหมวิหารสี่คือบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา อคติสี่นะครับ หมายถึงความลำเอียงสี่ประการ ฉันทาคติ รักนะครับ โทสาคติ เกลียด โมหคติ โง่ ภยาคติ กลัว ครับ คือความลำเอียงเพราะความรัก ก็คือฉันทาคติ โทสาคติ ความลำเอียงเพราะความไม่ชอบ โมหคติ ความลำเอียงเพราะความโง่ ภยาคติ ความลำเอียงเพราะความกลัวนะครับ อริยสัจสี่นะครับ หมายถึงความจริงอันประเสริฐ ความจริงของพระอริยะ ตรงกับงานวิจัยนะครับ ตัวนี้ ข้อใดตรงกับงานวิจัยนะ ก็คืออริยสัจสี่นะครับ ตรงกับงานวิจัย อริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ทุกข์หมายถึงความดับทุกข์ ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยหมายถึงเหตุเกิดแห่งความทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความทุกข์ อริยสัจสี่นะครับ ก็คือตรงกับงานวิจัยนะครับ ทุกข์หมายถึงความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ สมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ สี สีมรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความทุกข์ หัวใจนักปราชญ์ สุจิปุริ สุย่อมาจากสุตะ คือการฟัง จิ จิตนา คือความคิด ปุ คือปุจฉา คือความคำถาม ลิ คือลิขิต คือขีดเขียนจดจำ นี่คือหัวใจนักปราชญ์ สุจิปุรินะครับ คุณธรรมห้าประการทีนี้คุณธรรมห้าประการ ก็คือมีธรรมอยู่ห้าข้อนะครับพละ ห้าธรรมที่เป็นกำลังใจพละห้านะครับต่อไปพละห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะครับศรัทธาคือความเชื่อวิริยะความเพียรสติคือระลึกได้ สมาธิคือความตั้งใจ มั่นปัญญาคือความรู้นะครับ อันนี้ ต่อไป ธรรมหกประการคุณธรรมหกประการนะครับตัวนี้ออกข้อสอบบ่อยมากนะครับเน้นไว้เลยตัวนี้นะครับทำดำไว้หมดเลย ทิศหกคือบุคคลหกประเภทที่อยู่รอบตัวเราที่เราต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทางสังคม ก็คำถามจะถามว่า บิดาอยู่ทิศไหน หรือ ทิศเบื้องขวาคือใคร ทิศหลังคือใคร ทิศบนคือใคร มิตรสหายอยู่ทิศไหนคือ ไม่รู้ว่าจะถามอะไรแต่ออกทุกปีทิศนี้นะครับ ปุรัต คือผมก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะ ผมก็เลยยากถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยปรัตทุมทิศเนี่ย คือทิศเบื้องบน มารดาบิดา ทักษิณทิศคือทิศเบื้องขวา ทิศครูอาจารย์ปัจฉิมทิศคือทิศเบื้องหลังบุตรภรรยา อุตรทิศคือทิศเบื้องซ้ายมิตรสหาย เหทิมะ เห็นทิมทิศหรือเปล่านี่คือทิศเบื้องต่ำบ่าวคนใช้ อุปริมทิศ คือทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์นะครับทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดาทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังคือบุตร ภรรยาทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายทิศเบื้องต่ำคือบ่าวใช้ ทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์เนี่ยครับจำแต่ข้างหน้าก็ต้องจำด้วยนะผมจำไหม ต้องจำให้หมดนะออกข้อสอบนะครับ วัยมุขกนะครับวัยมุขก หนึ่งดื่มน้ำเมาสองเที่ยวกลางคืนสามเที่ยวดูการพนัน การละเล่นสี่เล่นการพนันห้าคบคนชั่วเป็นมิตรหกเกียจคร้านการทำงานนะครับ นี้คุณธรรมเจ็ดประการก็ออกบ่อยนะครับตัวนี้ ให้จำเลยนะครับคุณธรรมเจ็ดประการตัวนี้นะครับ ให้จำเลยอันนี้ต้องจำจำทั้งหมดเลยนะครับ คุณสัพปุริธรรมเจ็ดนะครับ สัพปุริธรรมเจ็ด นะครับคือธรรมของสัตบุรุษธรรมของคนดีเป็นบุคคลที่น่านับถือธรรมของคนดีคือ สัพปรุธรรมเจ็ดนะครับโดยสอดคล้องกับการปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เขาจะถามว่า ธรรมนัตยา หมายความหมายคืออะไรหรือข้อใดไม่ใช่ สัพปรุธรรมเจ็ด ก็คือต้องท่องให้หมดเลยเจ็ดอันนี้นะครับ ธรรมัทยตาคือความเป็นผู้รู้จักเหตุ อัตถจาคือความเป็น ผู้รู้จักผล อัตถยตาคือความเป็นผู้รู้จักตน มัตตัญชจาคือความเป็น ผู้จักประมาณ กาลัญยตาความเป็นผู้จักกาลเวลา ปริสัตยตาความเป็นผู้รู้จักชุมชน ปุคคล ยตาความเป็นผู้รู้จักบุคคล นะครับ นี่คือสัจธรรม สัพปุรุ ปุรุษธรรมเจ็ดนะครับ นี่อันนี้ออกข้อสอบทุกปีจริงๆนะครับเจ็ดข้อนี้ต้องท่องให้ได้จริงๆอันนี้ไม่พูดเล่น นะนี่ไม่พูดเล่น กัลยาณมิตรเจ็ดอันนี้ก็ ใครที่เคยสอบ หลายครั้งแล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าออก ออกทุกปีกัลยาณมิตรเจ็ดนะครับ นี่ก็ท่องให้ได้นะครับ ตอนที่ผมสอบก็ ปิโยคือ อ่า ออกบ่อยมากคือปิโยนะปิโยคือ น่ารัก คารุคือหนักแน่นน่าเคารพ ภาวานิโยคือน่าเจริญใจ วัตตาคือพูดได้มีเหตุผล วัตตากับปิโยนี่ออกบ่อยมากนะครับวัตตานี่คือผู้พูดได้ มีเหตุผลกับปิโยนะครับสมัยผมนะ สมัย ออกออกบ่อยมากปิโยผมออกออกกี่ครั้งก็ออกกับปิโยเนี่ย วัจจนะคาโมคืออดทนต่อถ้อยคำ คัมภีรัจจะกะทังกัตตาคือสอนเรื่องลึกลับได้ล้ำลึกได้ โนจฐานีนิโยชเยคือการไม่ชักชวนไปทางที่เสื่อม ก็กัลยาณมิตรข้อใดไม่ใช่กัลยาณมิตรก็คือเจ็ดข้อนี้ต้องท่องให้ได้ ถ้าท่องไม่ได้ก็ผิดไปเลยข้อนั้นอ่ะ นะ นี้ คุณธรรมแปดประการตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ต้องท่องให้ได้คุณธรรมแปดประการ นะครับ ก็คือมรรคแปด มรรคคือมัชฌิมาปฏิปทามรรคแปดทางดำเนินชีวิตอันประเสริฐทางสายกลางก็คือมรรคแปดนะครับทางสายกลางก็คือมรรคแปดมรรคแปลว่าทางนะครับทางสายกลาง ซึ่งหมายถึงทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อแก้ปัญหาชีวิตและปัญหาสังคมนะครับ มีแปดอย่างนะครับ ธรรมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ สัมมาวาจาคือการเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะคือการทำงานชอบ สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวาจายะคือความเพียรชอบสัมมาสติคือการระลึกชอบ สัมมาสมาธิคือการตั้งใจ ไว้ชอบนะครับ คุณธรรมแปดประการนะครับ ของ ปลูกฝังให้ผู้เรียน ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ อาจจะออกข้อสอบนะครับ ปีนี้อาจจะออกข้อสอบนะครับหนึ่งขยันสองประหยัดสามซื่อสัตย์ สี่มีวินัยห้าสุภาพหกสะอาดเจ็ดสามัคคีแปดมีน้ำใจ คือคิดว่าทุกคนก็ต้องจะท่องได้นะครับ แต่ข้อนี้เพราะว่า มัน มันออกแน่นอนอยู่แล้ว คุณธรรมแปดประการนะครับ หนึ่งขยันสองประหยัดสามซื่อสัตย์สี่มีวินัยห้าสุภาพ หกสะอาดเจ็ดสามัคคีแปดมีน้ำใจนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือธรรมสิบประการ ข้อนี้ ออก ทุกปีนะครับ ออกทุกปีก็คือคุณธรรมสิบประการนะครับ ทศพิธราชธรรมนะครับ ศีลธรรมที่พระมหากษัตริย์พึงปฏิบัติเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขนะครับ ที่จะออกบ่อยนะครับ อาชีวะ นะครับอา อาชวะคือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มัท มัทวะคือ พระราชอัธยาศัยอ่อนโยนไม่ดื้อดึงด้วย ทิฏฐิของมานะนะครับ มัทวะนี่ครับ แล้วก็ข้อนี้ อวิโรธนะคือการรักษาความยุติธรรมเป็นที่ตั้ง นะครับ ออกบ่อยนะครับ ธรรมสิบประการหนึ่งทานคือการบริจาคสิ่งของต่างๆสองศีลคือการรักษาความสุจริตสามบริจาคคือ ทรงบำเพ็ญด้วยการเสียสละสี่อาชีวะคือความซื่อสัตย์สุจริตห้ามัทวะคือมีพระราชอัธยาศัยอ่อนโยนหกตปะมีจิตใจอยู่ในสมาธิ นะครับตปะนี้ออกข้อสอบนะครับเจ็ดอักโกธะคือการไม่ถือเอาความโกรธ แปด อวิหิงสาคือการไม่เบียดเบียนประชาชน เก้าขันติคือความอดทนสิบ อวิโรธนะคือการรักษายุติธรรมที่ตั้งไว้ ข้อนี้ก็คือ คุณธรรมสิบประการนี่ออกหมดนะครับ เจอมาหมดแล้วนะครับ ตาตกรธรรมคือธรรมอันเป็นที่พึ่งคุณธรรมที่ให้คนเราทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนบางท่านเรียกว่าพหุการธรรมหรือธรรมที่มีอุปการะการมาก อุปการมากธรรม หลักธรรมนี้มีสิบประการคือศีล คือการรักษากายพาหุสัจจะคือการเป็นผู้ สดับรับฟังออกข้อสอบครั้งหนึ่งแล้วพาหุสัจจะนี่ กัลยาณมิตร ตาก็คือความเป็นผู้มี เพื่อนที่ดี นะครับ เพื่อน เพื่อนที่ดีนะครับตัวนี้ สุวรัสตาคือความเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ห้า กิ่งกรณีสุทักขาตานะครับ ก็คือความขยันช่วยเอาใจ หกธรรมกามตานะครับ ความเป็นผู้ใคร่ในธรรมที่ชอบ เจ็ด วิริยะคือเพียรที่จะละลายความชั่วประพฤติความชั่ว แปดสันโดษคือยินดีในสิ่งที่มีอยู่หรือหามาได้ด้วยตนเอง สติคือ จำการ ที่ได้ทำและคำพูด แล้วแม้แต่นานแล้ว สิบปัญญา รอบรู้ใน กองสังขารตามเป็นจริงอย่างไรนะครับ ทีนี้ข้อสอบ ที่ล่าสุดออกนะครับ ข้อสอบที่ผมยังจำติดตานะครับ ข้อนี้ใครจำได้ นะครับ ธูปสำหรับบูชา นิยมจุดบูชาครั้งละสามดอก โดยมีความหมายเขาถามว่า ธูปสามดอกประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่คิดว่าตัวเองผิดนะยังคิดว่าตัวเองถูกอยู่นะเพิ่งมาอ่านพออ่าน เรื่อยๆก็จึงมารู้ว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณอันยิ่งใหญ่สามประการคือ พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาคุณ ธูปสามดอกจึงบูชาแทนพระคุณทั้งหมด ข้อนี้นะโอ้ผิดเต็มๆเลยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่มั่นใจมากนะครับธูปสามดอกนี่ออกข้อสอบนะครับ จำไว้เลยนะครับเนี่ยธูปสามดอกนะขอให้คนที่อ่านจบดูจบนะครับก็ขอให้สอบติด นะ สาธุ